ถ้วยแรกสำหรับเพลง LALISA มาประดับบารมีให้เด็กไทยคนนี้แล้วค่ะ จากรายการ Music Bank ซึ่งเป็นรายการเพลงจากช่อง KBS 2 TV ของประเทศเกาหลีใต้ ออกอากาศไปเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาวันนี้เองนะคะ โดยตัวศิลปินเองเนี่ยไม่ได้ปรากฏขึ้นแสดงในรายการแต่อย่างใด อันนี้แอดมินเอาข่าวมาจาก Ocean News นะคะในเว็บไซต์ Naver เขาเขียนเอาไว้ว่า LISA แบล็คพิงค์คว้าถ้วยครั้งแรก แบบไม่ปรากฏตัว พิสูจน์ความนิยมในเพลง LALISA ซึ่งมาจากชื่อจริงของเธอ ซึ่งชนะไปทั้งสิ้นเนี่ย 5,068 คะแนน ก็เรียกได้ว่าถ้วยแรกนะคะ เพื่อเป็นการสร้างขวัญแล้วก็กำลังใจมาแล้วนะ แบบไม่ได้ไปขึ้นโชว์ในรายการด้วยซ้ำ ส่วนเหตุผลที่ไม่ได้ไปขึ้นโชว์ในรายการ อันนี้แอดมินก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ ว่าเพราะอะไร ต่อเป็นว่ารอลุ้นถ้วยกันใหม่อีกทีอาทิตย์นี้ในรายการอินกิกาโยค่ะ น้องมี line up ขึ้นแสดงที่นั่นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราน่าจะได้ดูกันอย่างแน่นอน ข่าวดีวันนี้ก็เลยทำเอาเหล่าบลิงแล้วก็ลิลลี่ทั่วโลกเลยค่ะ พร้อมใจกันเทรนด์แท็กในทวิตจนขึ้นอันดับ 1 เทรนด์โลกไปอย่างไว กับ LALISA First Win ติดเทรนด์ไปอีกหลากหลายประเทศทั่วโลกเลย ก็เลยอยากให้ทุกคนเนี่ยช่วยกัน stream เพลง LALISA ทาง YouTube ต่อไปนะคะ เพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยถ้วยจากรายการอินกิกาโยเขานำยอดวิวมานับเป็นคะแนนด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเผื่อลูกสาวเราได้ถ้วยที่ 2 มาครอบครองนะคะ เพื่อเป็นรางวัลให้กับน้องในการตั้งใจทำผลงานอันนี้มาให้แฟนๆได้เห็นกัน ยังไงก็อย่าลืมไป stream เพลง LALISA กันต่อไปด้วยนะคะ